พรวนดินแล้วจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อตอนเสาร์วันพฤหัส เยอะมากไป พรวนดินปลูกผัก สบายดีสบายดีจ้า ทักทายสบายดีเด้อ ขอมกขอบใจหลายๆ ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้ค่ะ ได้ไลน์ก็เอาโจ๊กออกน้ำพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อจ้า ดินมันเยอะไป สิบสี่ล้านดวงตาขอบใจเด้อ ขอบคุณมากมากเลย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจ มาเบื้องนี่เป็น สาวเอ็ดล้านดวงตาขอบใจหลายๆพี่น้อง โอ้ฟันเด้อพี่น้อง <laughs> มากๆ ตอนนี้ก็พรวนดินสิปลูกผักพี่น้อง ปลูกผักอีกรอบต่อไป ก็เลยมาไลฟ์สดทักทายสบายดีกับพี่น้อง ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ ขอบมุกขอบใจหลายๆ มาพรวนดินไว้ ตัดแล้วก็อนามัยไว้สองมื้อตากแดดได้แล้วพรวนตากแดดไว้พี่น้องแล้วก็มื้อแลงสิปลูก ได้เอา คุณใจฮักกับมา ปีนลง ปีนลงไว้ใต้ถุง ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาส่งกำลังใจ อ้าวบ่เห็นหง ก่อนห้าสิปลูกเขาก็เศร้าเศร้าอัน ตัวฝุ่นที่ห้ามาใส่ทางปากเนาะพี่น้อง <laughs> พรวนดินก่อนปลูก ตากมาแล้ว ตัวนี้คืออันเช้าอัน ปุ๋ยที่ห้ามักไว้เนาะลง ใส่ถุง จะได้ดูดซึมได้ง่าย ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องสักหันดวงตาขอมขอบใจหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ขัง ขอบใจหลายๆพี่น้องเขามาเป็นกำลัง ขอบคุณมากๆเลยว้ายพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์หน้าแตกหน้าแตนไปละ ขอบลบบุบบุบบับบับ ออกเสียงหนูหองพี่น้องเออ สาดสดๆ ขอบคุณเด้อ ขอบใจหลายๆพี่น้อง ขอบคุณมากมากเลย ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไลฟ์สดกับบ่มีแนวเว้าแนวลง พี่น้องเอ้ย นี่ความสิว่าสิล่มเฮ็ดแต่วิอะค่ะแหละให้พี่น้องเขาได้ มาแนมเห็น ขอบมุกขอบใจหลายๆถูกกำลังแรงใจ ดินท่านก็ถือว่าตากแห้งได้ที่แล้ว มื้อแรงก็จะได้ปลูกแล้วตอนเย็น สลาวสลาว ขอบคุณหลายๆ เจ็ดนาทีแล้ว ขอมกขอบใจหลายๆเด้อขอมกขอบใจหลายๆพี่น้องเป็นกำลังใจให้ บ๊ายบาย เอ้า <laughs> กำลังสิว่าบ๊ายบายพี่น้องค่ะเขามาอยู่อีกก่อน คอยคือพี่บ่าน่ะ โอ้ยเนาะ แตกมอนเหม็นไปละ อืม เอา ตั้งบ่อยู่ โทรศัพท์ตั้งบ่ได้พี่น้องเอ้ย หมุนมิน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆไปนี้ก็สิได้ลงก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย